ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อันโตนิโอเหนี่ยวไกปืนด้วยความนุ่มนวล ความรู้สึกจากการหดตัวของปืนที่รับรู้จากข้อมือ สิ่งนี้แสดงว่ากระสุนในปืนของเขาถูกยิงผ่านปากกระบอกปืนออกไปเรียบร้อย เมื่อเขาต้องการดูสมองของเย่เฉินที่แตกกระจายออกมาเหมือนดอกไม้แดงที่เบ่งบาน แต่กลับต้องตื่นตระหนก ใบหน้าแสดงออกถึงความสยดสยอง เมื่อพบว่าเย่เฉินไม่ได้รับบาดเจ็บไร้แม้แต่รอยขีดข่วน อันโตนิโอไม่รู้ว่าในขณะที่ตนเองใช้นิ้วเหนี่ยวไกออกไป เวลาที่เร็วกว่าชั่วพริบตา เย่เฉินแค่เอียงศีรษะสบายๆเพื่อหลบกระสุนที่พุ่งออกมา หลังจากนั้น ศีรษะของเขาก็กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมอย่างรวดเร็ว ในตำแหน่งเดิมที่มีปืนของอันโตนิโอเล็งอยู่ ราวกับศีรษะของเขาไม่เคยขยับจากที่แม้แต่น้อย อันโตนิโออดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกตะลึง เขาไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของเย่เฉินได้ชัดเจน เขาเพียงรู้สึกว่ากระสุนถูกยิงออกไปต่อหน้าตนเองอย่างแน่นอน แต่เย่เฉินยังคงเป็นเช่นเดิม มองเขาด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า ส่วนคนอื่นๆต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกเช่นกัน ในเวลานี้ต้องนับว่าอามานราโมวิชเป็นผู้ที่ตกตะลึงมากที่สุด สายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างของเย่เฉินตลอดเวลา มองเห็นอย่างชัดเจนว่าร่างของเย่เฉินไม่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติแต่อย่างใด เพียงรู้สึกว่าภาพศีรษะของเย่เฉินพร่ามัวไปชั่วเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาที แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ในเวลานี้ เย่เฉินมองไปที่อันโตนิโอที่ตกตะลึงตัวแข็ง พูดด้วยรอยยิ้ม ทักษะการยิงปืนของคุณไม่ดีเท่าไหร่ เชี่ยเอ๋ย อันโตนิโอไม่สนใจที่จะคิดถึงเรื่องนี้ เขาเหนี่ยวไกอีกนัดตรงไปที่หน้าผากของเย่เฉินทันที มีเสียงปังดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เรื่องแปลกประหลาดแบบเดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เย่เฉินหลบกระสุนที่ตัวเองยิงออกไปอีกครั้งได้จริงๆ ครั้งนี้อันโตนิโอตกตะลึงจนอ้าปากค้าง เขาพึมพำออกมาว่า คุณ คุณทำแบบนั้นได้อย่างไร เย่เฉินพูดประชดประชันเขาว่า นี่คือกังฟูของชาวจีนเรา ประติมากรรมทราย หลังจากพูดจบ ทันใดนั้นเขาก็ออกแรงด้วยมือทั้งสอง กุญแจมือหกข้างที่สวมอยู่บนข้อมือ ถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยของเขา ราวกับว่าเศษโลหะเหล่านั้นมีในตา พวกมันพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังมหาศาล ทะลุเข้าไปในศีรษะลูกน้องทั้งแปดคนของอันโตนิโออย่างรวดเร็วอย่างพร้อมเพรียงกัน ใช้พลังเพียงครั้งเดียว สามารถทำให้ลูกน้องของอันโตนิโอทั้งแปดเหมือนถูกยิงที่ศีรษะพร้อมกันอย่างแม่นยำ เมื่อเห็นผู้ติดตามแปดคนนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น เลือดยังคงไหลนองจากบาดแผลไม่ขาดสาย อันโตนิโอคิดว่าเขาเห็นผี รู้สึกตกใจมากคิดจะหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนี อนิจจาในเวลานี้ ขาของเขากลับอ่อนแรงด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ไม่อาจขยับตัวได้แม้แต่น้อย เขาเป็นเช่นใด อามานราโมวิชก็เป็นเช่นเดียวกัน เขาจ้องมองเย่เฉินอย่างตกตะลึง พึมพำกับตัวเองว่า ฉันต้องฝันไป ฉันต้องฝันอยู่แน่ๆ เฉียงใจและจูเลียก็ตกตะลึงอยู่เป็นเวลานาน พวกเขาทั้งสองไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่มองเห็นผ่านสายตาในขณะนี้ ในเวลานี้ เย่เฉินเอื้อมมือออกไป หยิบปืนพกเบเรตต้าจากมืออันโตนิโอ จ่อมันไปที่ศีรษะของเขา ถามด้วยรอยยิ้ม คุณชอบจ่อปืนไปที่หัวของคนอื่นใช่ไหม อันโตนิโอตกใจแทบสิ้นสติ พึมพำด้วยความตื่นตระหนกอย่างยิ่ง เขาลนลานพูดว่า ไม่ ไม่ใช่ เมื่อเห็นสถานการณ์แปรเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ อามานราโมวิชคิดถอนตัวเงียบๆอย่างรวดเร็วแต่ในเวลานี้เย่เฉินหันปากกระบอกปืนไปที่ขาขวาของเขา เหนี่ยวไกออกไปเบาๆอย่างเด็ดขาด ปัง ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งในห้องเก็บไวน์ อามานราโมวิชใช้มือจับเข่าของตนเอง ล้มลงกลิ้งกับพื้นพร้อมเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด เย่เฉินพูดอย่างไร้ความรู้สึก คุณราโมวิช หากคุณกล้าก้าวเท้าออกไปข้างนอกอีกก้าวเดียว นัดถัดไปจะไม่ใช่เขาอีกข้าง ฉันจะยิงตรงไปที่หน้าผากคุณทันทีคุณคิดว่าฉันสามารถยิงเข้าเป้าหมายในนัดเดียวได้หรือไม่ อามานราโมวิชรีบร้องไห้อย่างน่าเวทนา พูดว่า ฉันไม่ไปฉันไม่ไป คุณเย่โปรดวางใจ ฉันไม่กล้าจากไปอย่างแน่นอน คุณเย่ อันโตนิโอที่ทั้งร่างปกคลุมด้วยเหงื่อเย็นเยียบ เขาพลันรู้สึกตัวขึ้นมาทันที มองดูอามานราโมวิชที่ทรุดตัวลงกับพื้น ส่งเสียงถามด้วยความตกใจ คุณ คุณรู้จักเขาด้วยหรือก่อนอามานราโมวิชจะทันได้ตอบคำ เย่เฉินยิ้มแย้มออกมาคราหนึ่ง พูดว่า ตั้งแต่แรกที่เขาเห็นฉัน เขาเรียกฉันว่าคุณเย่ คุณลืมไปแล้วหรือ ฉัน ฉันจำได้ไม่ชัดเจน อันโตนิโอทั้งตื่นตระหนกทั้งสับสน ภายในหัวของเขานึกไม่ออกแม้แต่น้อย เย่เฉินหัวเราะอย่างเย็นชาพูดว่า ไอคิวของคุณช่างต่ำเตี้ยจริงๆ หลังจากพูดจบ เขาหันมองไปที่อามานราโมวิช พูดด้วยรอยยิ้มคุณราโมวิช คุณเก่งมากในเรื่องการยืมมีดฆ่าคน คุณเล่นได้ไม่เลว เพียงแต่คุณคิดจะใช้มีดฆ่าไก่มาสังหารมังกร เรื่องนี้ไม่คิดว่ามันมากไปหน่อยหรือ อามานราโมวิชพูดเสียงสั่นด้วยความหวาดกลัว คุณ คุณเย่ ฉันไม่ได้มีความต้องการเช่นนั้น เย่เฉินโบกมือตัดบทเขา พูดว่า ก่อนถึงเวลาเช็คบิลกับคุณ ฉันขอชำระบัญชีกับคุณซาโน่ก่อน หลังจากนั้นเขามองไปที่อันโตนิโออีกครั้ง พูดด้วยรอยยิ้ม คุณพูดเสมอว่าลูกสาวของคุณสมควรเห็นเลือด ตอนนี้เธอได้เห็นเลือดของคนหลายคน แต่ยังไม่เห็นเลือดของคุณ คุณคิดว่าสิ่งนี้เหมาะสมหรือไม่ จูเลียที่อยู่ด้านข้างสัมผัสถึงความหมายในคำพูดได้อย่างรวดเร็ว รีบพูดว่า ไม่ ได้โปรดอย่าทำร้ายพ่อของฉัน เย่เฉินมองดูเธอ พูดอย่างเย็นชา ที่นี่ไม่มีที่ให้คุณพูด พ่อของคุณต้องการให้คุณดูว่าเขาจะฆ่าฉันอย่างไร ฉันก็ให้คุณดูว่าฉันจะฆ่าเขาได้อย่างไร ขาทั้งคู่ของอันโตนิโออ่อนแรงลงด้วยความตกใจ เขาคุกเข่าลงกับพื้นเสียงดังด้วยความหวาดกลัว ส่งเสียงร้องให้ดังออกมาพูดว่า คุณเย่โปรดไว้ชีวิต ฉัน ฉันไม่กล้าดูหมิ่นคุณอีกต่อไป เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า อย่ากังวลไป ฉันไม่ได้คิดจะเอาชีวิตของคุณในตอนนี้ ฉันเคยพูดไว้ อีกสักครู่จะพาคุณไปพบคนหลายคน ให้พวกคุณมีโอกาสพูดคุยกันดีๆ ขอบคุณคุณเย่ ขอบคุณคุณเย่ เมื่อได้ยินว่าเย่เฉินยังไม่มีความคิดฆ่าตนเอง อันโตนิโอรู้สึกโล่งใจ รีบกล่าวขอบคุณเขาพร้อมเสียงร่ำไห้ แต่ก่อนที่เขาจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจออกมา เย่เฉินยกปืนในมือขึ้นอีกครั้ง ตามด้วยเสียงดังปัง กระสุนพุ่งใส่เข่าซ้ายของเขาอย่างแม่นยำ ฉีกกระชากกระดูกเข่าซ้ายของเขาแตกออกเป็นชิ้นๆ เหลือเพียงเนื้อและผิวหนังที่เชื่อมติดกัน อันโตนิโอจับขาซ้ายของเขา ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เย่เฉินกลับพูดกับเขาอย่างใจเย็น เพียงเพราะฉันยังไม่คิดฆ่าคุณ ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ให้คุณเลือดตกยางออก คุณจะรีบมีความสุขอะไรเร็วปานนี้